สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเสียงเรื่องในไฟแค้น ท่านผู้ฟังทุกท่านสามารถหาอ่านนิยายในไฟแค้นฉบับเต็มได้ที่เว็บไซต์ ทันบลัย ดอท คอม โดย search หานามปากกา ต้นอ้อ ท่านก็จะเจอกับนิยายทุกเรื่องของต้นอ้อนะคะ พร้อมกันหรือยัง เชิญติดตามรับฟังค่ะ ตอนที่ห้า แลกกันคนละหมัด ในนิยายเสียงเรื่องในไฟแค้น มีอะไรหรือคะ คุณชุมพล ว้าย นาคณาล้มลงไปกองอยู่กับพื้น พร้อมกับเสียงร้องโอดโอย ผมเดินเข้าไปผลักนาคณาจนล้มลง ผมอยากจะบีบคอสองแม่ลูกให้ตายตายไปซะ ให้สาสมกับความเกลียดที่มีอยู่ในหัวใจ ผมเกลียดเปลวกนกที่นอกใจผม ผมเกลียดแม่ของเธอที่เป็นเมียน้อยของพ่อผม ตาพล นั่น นั่นแกทำอะไร มันมากเกินไปแล้วนะ พ่อเดินเข้ามาหาผมอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะฟาดฝ่ามือลงบนใบหน้าของผมอย่างแรง ผมหน้าหันไปตามแรงเหวี่ยงของมือพ่อ ก่อนที่ผมจะหันกลับมามองหน้าพ่อด้วยสายตาที่ผิดหวัง ผมผิดหวังมากที่สุด ที่สุดท้ายแล้ว พ่อก็เลือกที่จะปกป้องมัน สองแม่ลูก พ่อไม่เคยคิดว่าผมเป็นลูกของพ่อเลยด้วยซ้ำตอนนี้ ผมโคตรผิดหวังในตัวพ่อของผมจริงๆ ออกไป ออกไปให้พ้นหน้าฉันเลยนะเจ้าพล ออกไปให้ไกลได้ยิ่งดี ฉัน ฉันไม่เคยสอนให้แก รังแกผู้หญิง แกทำแบบนี้ทำไม พ่อชี้หน้าต่อว่าผม ใจเย็นๆค่ะคุณ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะ ฉันไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกค่ะ นาคณาเดินเข้ามาห้าม ผมกับพ่อ ไปก็โง่สิพ่อ ผมจะไม่ยอมไปไหนทั้งนั้น ผมจะไม่ยอมให้สองแม่ลูกนี่มาผลาญสมบัติแม่ของผมหรอกนะ ผมขึ้นเสียงใส่พ่อทันที ไอ้พล แม่ของผมก็มีส่วนที่ทำให้มีทุกอย่างขึ้นมาเหมือนกัน คนที่จะต้องไปต้องเป็นพวกมัน ไม่ใช่ผม ผมชี้หน้ากราดสองแม่ลูก เพราะนางเปลวกนกกำลังเดินมาจากห้องของเธอ พร้อมกับยืนกอดอกมองหน้าผม ไอ้พล ผมยกไหล่ขึ้น ก่อนที่จะเดินออกมา ผมจะไม่ยอมจบเรื่องนี้ไว้แค่นี้แน่ ผมจะทำทุกอย่าง ทุกวิถีทาง เพื่อให้สองแม่ลูกนั่นกระเด็นออกไปจากบ้านของผม คอยดูเถอะ เช้าวันต่อมา ผมก้มหน้าก้มตา ทานอาหารเช้า วันนี้ผมต้องไปทำงานที่บริษัท ผมพยายามห้ามอารมณ์กุนโกรธของตัวเองเอาไว้ ผมทานข้าวไปเรื่อยๆ เกลียด เกลียดสองแม่ลูกนี่ที่สุด พวกปลิง พวกเห็บ คอยดูดเลือดคน คงตั้งหน้าตั้งตามาผ่านเงินพ่อของผมเป็นแน่ สุขสันต์วันเกิดนะคุณ ผมมีของขวัญอะไรจะให้คุณด้วยนะ พ่อหยิบกล่องสีแดงพร้อมกับเปิดขึ้น มันเป็นเครื่องเพชรของแม่ผม ผมจำได้ดี อารมณ์ที่กุนโกรธของผม มันประทุขึ้นมาทันที พ่อ พ่อไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาของแม่ให้กับใครทั้งนั้น ทำไมจะไม่ได้ ในเมื่อของของแม่แก ฉันเป็นคนซื้อให้ทั้งหมด แล้วตอนนี้แม่ของแกก็ไม่อยู่แล้ว แต่มันก็เป็นของแม่อยู่ดีไหมล่ะ คุณคะ ฉันไม่เอาหรอกค่ะ เอาคืนคุณพลไปเถอะค่ะ เธอนาคุณ ผมตั้งใจยกให้คุณ ยังไงเครื่องเพชรชุดนี้ก็ต้องเป็นของคุณอยู่ดีนะคณะพ่อ พ่อจะยกอะไรทั้งโลกใบนี้ให้พวกมันก็ได้ แต่แต่ต้องไม่ใช่ของที่เป็นของแม่ผม ผมทุบโต๊ะเสียงดังปัง พร้อมกับมองหน้าพ่อ ก่อนที่จะปลายตาไปที่นาคณากับเปลวกนก ก็พบว่าเปลวกำลังแสยะยิ้มเยาะเย้ยผมอยู่ ยิ่งทำให้ผมยิ่งเกลียดเปลวมากขึ้นกว่าเดิม ผมเลยตัดสินใจเดินมาจากโต๊ะกินข้าว ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปที่รถของผม แล้วผมก็ขับรถออกมาจากบ้าน ด้วยอารมณ์ที่กรุ่นโกรธ ไม่มีวันไหนที่ผมไม่เกลียดพวกมันเลย ผมเข้ามาทำงานที่บริษัทของพ่อ วันนี้มีประชุม พ่อเรียกประชุมด่วน เมื่อผมเข้าไปในห้องประชุม ผมก็ต้องเจอเข้ากับนางทองคำเปลว นั่งอยู่ข้างๆพ่อผม ผมนี่โคตรเกลียด เกลียดมากๆ เปลวนั่งลอยหน้าลอยตา เมื่อเห็นผมเดินเข้ามา มันน่านัก วันนี้นะครับ ผมขอแนะนำลูกสาวของผมอีกคน ที่จะมาทำงานที่บริษัทนี้นะครับ เธอจะมาเป็นผู้ช่วยของชุมพล ฝากทุกคนดูแลเธอด้วยนะครับ พอพูดจบ ผมก็หันไปมองหน้าเปลวกนก ตาขวางขึ้นมาทันที ผมไม่ต้องการผู้ช่วยนะครับพ่อ ถ้าผมต้องการ ต้องไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้เด็ดขาด ผมลุกขึ้นจากเก้าอี้ ยืนมองหน้าพ่ออย่างเอาเรื่อง ถ้าแกมีปัญหามาก ก็ออกจากตำแหน่งรองประธานบริษัทไปซะ ผมไม่ออก ต่อให้บีบบังคับผมอย่างไร ผมก็จะไม่ออกเด็ดขาด งั้นก็ทำตามที่ฉันสั่ง เปลวจะมาเป็นผู้ช่วยแก ได้ ถ้าพ่อต้องการอย่างนั้น ดีเหมือนกัน แล้วเธอจะได้รู้ว่านรกมีจริง ผมฟึดฟัด อารมณ์เสีย แล้วก็นั่งลงประชุมต่อ เปลวมองผมหน้านิ่ง ไม่แสดงอารมณ์อะไรออกมาทางสายตา แต่ผมรับรู้ได้ถึงความเย็นชา เย็นชาสุดๆ แววตาของเปลวที่มองมายังผมมีแต่ความว่างเปล่า เมื่อประชุมเสร็จ พ่อก็ให้คนเอาโต๊ะทำงานของเปลวมาวางไว้ในห้องทำงานห้องเดียวกับผม บอกได้เลยว่าผมโคตรอึดอัด ผมไม่อยากจะมองหน้าเธอ แม้แต่สักเสี้ยววินาที ผมเดินออกมานอกห้อง แล้วกดโทรศัพท์หาใครบางคน ว่าไงครับ คุณชุมพล คุณช่วยไปสืบเรื่องที่คุณเปลวกนกถูกรุมข่มเหงให้ผมหน่อย เอาด่วนๆ ด่วนที่สุด ฉันอยากรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ เปลวกนกเขาบอกว่าฉันเป็นคนจ้างวานคนไปรุมข่มเหงเขา ครับนาย ผมวางสายโทรศัพท์ก่อนที่จะเดินกลับเข้ามาในห้องทำงานอีกครั้ง แล้วหยิบแฟ้มเอกสาร เดินตรงไปยังเปลวกนก เอางานพวกนี้ไปเขี่ยให้หมด ผมโยนแฟ้มเอกสารลงบนโต๊ะเสียงดัง เธอมองหน้าผมนิ่งๆ ก่อนที่จะก้มหน้าก้มตาอ่านแฟ้มเอกสารต่อ ผู้หญิงอะไรโคตรเย็นชาที่สุดนี่คุณฟังผมอยู่หรือเปล่าผมกัดฟันกรอดกรอดพร้อมกับกำหมัดแน่นถ้าทำไม่ได้ก็ออกไปซะแล้วก็เอาแม่เมียน้อยของเธอกลับไปด้วยโอ๊ยผมเอามือขึ้นกำหัวตัวเองแน่นหลังจากที่ถูกเปลวปาแก้วน้ำใส่หัวแก้วแตกพร้อมกับเลือดสดๆไหลรินอาบแก้มของผมผมเอามือจับหัวพร้อมกับมองมือตัวเองเลือดเลือดเลือดสดๆเต็มมือผมไปหมดผมโกรธโกรธจนขึ้นหน้าทันทีนางเปลวถ้าคุณยังพูดดูถูกแม่ของฉันอีกสุดท้ายจะไม่ใช่แค่หัวที่แตกแต่คราวนี้ปากของคุณก็จะแตกตามไปด้วย เปลวชี้หน้าผมเธอไม่มีทีท่าว่าจะกลัวผมแม้แต่น้อยเธอพร้อมท้าชนกับผมได้ทุกเมื่อเช่นกันนางเปลวนรกผมใช้มือข้างหนึ่งชี้หน้าเธอหมายที่จะบีบคอเธอให้ตายอารมณ์ของผมตอนนี้ราวกับว่าพายุสลาตันเลยทีเดียวเข้ามาสิถ้าคิดว่าแน่ฉันจะเอาเลือดชั่วๆของคุณออกให้หมดเลยเปลวลุกขึ้นพร้อมกับจับเก้าอี้ถ้าผมเข้าไปรับรองว่าโดนเปลวกนกฟาดไม่ยั้งแน่นอนตอนนี้ผมทำได้แต่ชี้หน้าเธอฝากไว้ก่อนเถอะก่อนที่ผมจะเดินออกจากห้องทำงานไปเพราะตอนนี้เลือดของผมมันไหลออกมามากเหลือเกินเลือดไหลหยดเป็นทางตามทางที่ผมเดินไปเสื้อตรงหัวไหล่ก็เปื้อนเลือดเต็มไปหมดผมเดินไปที่ห้องพยาบาลพร้อมกับกัดฟันกรอดๆวันพระไม่ได้มีหนเดียวหรอกนะนางเปลวกนกว้ายคุณชุมพลไปโดนอะไรมาคะเนี่ยทำไมเลือดถึงออกเยอะมากมายขนาดนี้ล่ะคะตายตายแล้วตายแน่ๆเลือดไหลมากขนาดนี้ไม่ใช่เสียงของใครที่ไหนหรอกเป็นเสียงของพกาซึ่งเป็นคู่ขาของผมอีกคนที่ผมจับมาคั่วบ่อยๆพกาพาผมไปที่ห้องพยาบาลและช่วยทำแผลให้กับผมเจ็บตัวไม่เท่าไรหรอกนะแต่เจ็บใจนี่สิมันสุดๆเลยนางทองคำเปลวผมจะไม่ยอมจบเรื่องนี้ง่ายๆแน่เธอกับผมต้องมีใครตายไปข้างหนึ่งแม่ของมันอีกคนช่างหน้าด้านหน้าทนจริงๆเลือดออกเยอะมากเลยนะคะคุณชุมพลทำยังไงดีล่ะคะแผลก็ใหญ่มากเสียด้วยพกาว่าไปโรงพยาบาลดีกว่านะคะ พนักงานอีกคนที่เดินเข้ามาก็แนะนำให้ชุมพลไปโรงพยาบาลดีกว่าน่าจะได้เย็บหลายเข็มเลยนะคะผมยิ่งเจ็บใจยิ่งโกรธเปลวกนกมากยิ่งขึ้นผมลุกขึ้นยืนพร้อมกับเอาผ้ามากดห้ามเลือดเพราะตอนนี้เลือดของผมมันไหลไม่หยุดโกรธก็โกรธแล้วยิ่งสายตาพนักงานแต่ละคนที่มองมาอย่างผมมองด้วยความสะใจที่ผมเคยทำร้ายพวกเขามาเยอะเดี๋ยวพกาจะพาคุณชุมพลไปเองนะคะพกากำลังจะเข้าประคองชุมพลไม่ต้องเดี๋ยวผมเดินเองผมเดินออกมาจากห้องพยาบาลก็เจอกับเปลวกนกระหว่างทางเดินเธอมองผมด้วยสายตาที่เยาะเย้ยและยกยิ้มมุมปากอย่างเย้ยหยันผมนี่เกลียดเกลียดที่สุดที่เปลวกนกมองหน้าผมแบบนี้แล้วเดินจากไป ผมกับพกาเดินไปที่ลานจอดรถก็เจอกับเปลวอีกครั้งพอรถของเธอจอดอยู่ข้างๆรถของผมขึ้นรถค่ะคุณชุมพลฝากไว้ก่อนนะรับรองว่าแค้นนี้ต้องได้ชำระวันนี้แกทำฉันเจ็บเปลวนรกคอยดูนะอย่าฝากไว้นานนักล่ะขี้เกียจดูแลฉันจะรอเจ็บแค่นี้มันไม่เท่าที่ฉันเคยเจ็บหรอกนะแล้วเจอกันผมชี้หน้าเธอก่อนที่จะขึ้นรถไปพกาขับรถมุ่งหน้าพาผมไปที่โรงพยาบาลทันทีสรุปว่าวันนั้นผมโดนเย็บไปแปดเข็มเจ็บสุดๆไปเลยในเย็นวันถัดมาผมก็ต้องมานั่งกินข้าวร่วมวงกันกับสองแม่ลูกนั่นรวมถึงพ่อของผมอีกคนผมเกลียดสองคนแม่ลูกนี้มากแต่จะให้ผมหนีไปนั่งกินที่อื่นเพราะความเกลียดพวกมันสองคนไม่ใช่คนที่ต้องไปก็คือพวกมันไม่ใช่ผมที่นี่มันบ้านของผมทุกอย่างในบ้านเป็นของแม่ผมวันนี้ผมสั่งพวกแม่บ้านทำกับข้าวให้อร่อยเป็นพิเศษเพราะผมรู้ว่าเปลวนรกแพ้กุ้งผมเลยสั่งเมนูกุ้งเสียทุกอย่างเลยแต่น้าคณะก็รู้แก้วผมเสียก่อนน้าคณะก็เลยสั่งให้แม่บ้านทำกับข้าวใหม่ให้กับเปลวอีกชุดต่างหากแต่คิดหรือว่าจะรอดกับข้าววันนี้อร่อยสุดๆเลยนะครับผมตักกุ้งแม่น้ำตัวโตใส่เข้าปากวันนี้ผมกินข้าวอย่างมีความสุขและอร่อยที่สุดทีเดียวเชียวกินเยอะๆนะหนูเปลวค่ะคุณพ่อผมมองเปลวกนกอย่างตาขวางทันทีคนที่เรียกพ่อได้มีแค่ผมคนเดียวเท่านั้นเธอเธอจะมาใช้สิทธิ์อะไรเรียกพ่อด้วยอีกคนผมโคตรโมโหจริงๆกับข้าววันนี้อร่อยจริงๆเลยผมปลายตามองเปลวที่ตักผักเข้าปากผมมองด้วยความสะใจแม่แม่คะเปลวเปลวหายใจไม่ออกค่ะช้อนและส้อมหลุดออกจากมือของเปลวเธอกระหืดกระหอบพร้อมกับสูดอากาศเข้าปอดเป็นภาพที่ผมสะใจจริงๆพวกมันคงออกจากบ้านไปก็คราวนี้แหละทำไมทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะพ่อพ่อดูร้อนรนเป็นห่วงเปลวมากนี่ถ้าผมเป็นแบบนี้บ้างพ่อจะเป็นห่วงผมเหมือนเปลวหรือไม่อยากรู้จริงๆน่าจะแพ้กุ้งค่ะแต่เปลวไม่ได้แตะกุ้งเลยนะคะไอ้ขุนไอ้ขุนเอารถออกพาคุณเปลวไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้พ่อตะโกนสั่งเรียกคนรถดังลั่นผมไม่สนใจแกะกุ้งกินต่อไป <coughs> แม่แม่หนูหายใจไม่ออกค่ะแม่เปลวดิ้นทุรนทุรายสะใจผมจริงๆผมโดนเปลวทำเจ็บมาหลายครั้งหลายคราวันนี้ล่ะผมจะเอาคืนเสียทีเปลวอดทนนะลูกเปลวช่วยเปลวด้วยค่ะคุณนาคณาร้องไห้พร้อมกับกอดร่างของเปลวกนกเอาไว้ดูเหมือนว่านางทองคำเปลวเธอสลบไปแล้วลุงขุนเอารถมาจอดหน้าบ้านแล้วคุณเดี๋ยวผมจะอุ้มเปลวขึ้นรถเองเฮ้อสมน้ำหน้าพ่อมองผมตาขวางก่อนที่จะอุ้มเปลวกระหนกออกไปผมปลายตามองไปที่เนื้อตัวของเปลวกนกที่ตอนนี้เนื้อตัวของเธอเป็นผดผื่นตัวของเธอแดงนิดนึง ก่อนที่จะเบือนหน้าหนีไปอีกทาง นี่มันยังน้อยไปนะนางเปลวกนก กับสิ่งที่เธอได้ทำไว้กับฉัน จบตอนที่ห้าแลกกันคนละหมัดในนิยายเสียงเรื่องในไฟแค้น อย่าลืมนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ